ปีที่แล้ว
เท่ากันขนาดนี้
เราต่อยอดจากปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เราก็เชื่อว่าความนิยมก็จะเพิ่มมากขึ้นนะกลุ่มจังหวัดในภาคตะวันออกของเราเนี่ยเป็นกลุ่มจังหวัดที่ยังมีวัตถุดิบยังมีความอุดมสมบูรณ์นะ
พี่นวพรอย่าโกรธหนูนะเวลาปั้นนึกถึงลิงบ้างไหม
ซึ่งต่างจากจังหวัดอื่นๆที่
นึกถึงใช่ไหมคะแล้ว
ธรรมชาติจางหายไปหมดแล้วในขณะที่ยังไม่มีคนรู้ว่าเรามีอาหารอะไรอร่อยมากมาย
ยังไงคะเดี๋ยวเราเขามาเก็บลิขสิทธิ์น้ำหมูลิงแล้วเนี่ยเอาชื่อมาจากเรื่องราวอวัยวะของเขา
แล้วเราก็สามารถติดตามวัตถุดิบที่เป็นแหล่งอาหารให้ด้วย
ทีนี้ตอนนี้เวลาผ่านมาเป็นหลักร้อยปีแล้วบรรยากาศที่ชุมชนตรงนั้นยังมีลิงแสมอยู่ไหมคะพี่นวพร
ดังนั้นเราเชื่อว่าคนเนี่ยก็จะเข้าไปจังหวัดเรามากขึ้นเพราะนั้นเม็ดเงินที่เข้าไปก็จะมากขึ้น จากการขายที่เซ็นทรัลเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย ปีแล้วจัดที่ไหนนะ
ไปครับจัดเซ็นทรัลเวิลด์จัด3 วัน
อะไรเวิลด์นะ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์เราจัด3วันเราได้2 ล้าน 8นะครับปีนี้เราจัดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับเราจัด 4วันนะปีนี้
เขาเป็นมิตรกับผู้คนใช่ไหมคะ
เพราะนั้นปีนี้เนี่ยต้องมากกว่า
แล้วยัง
นะต้องมากกว่า 2 ล้าน
มีบรรยากาศเหมือนเดิมไหมพี่นวพรที่เขามานั่งแอบดูคนทำขนม
8เราสรุปว่าน่าจะ3ล้านขึ้นไปนะในเม็ดเงินที่หมุนอยู่ในงานครั้งนี้นะแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเนี่ยที่จะไปจับจ่ายใช้สอยในจังหวัดของพวกเรานี่แหละ
เป็นตำนานแบบ
นะ นั่นคือสิ่งที่เราคาด
100 กว่าปีที่ผ่านมานั่นเลยนะคะก็คือลิงก็อยากคลุกคลีกับคนนะคะคนก็
จะให้มันเกิดขึ้น แต่จำนวนเงินนะเราก็ประเมินไม่ได้ว่าไปถึงจังหวัดมันจะเท่าไหร่เท่าไหร่
เปิดโอกาสให้ลิงมาดูสูตรขนม
แต่เชื่อว่า
นี่เลยที่ได้มาจากเรื่องราวของเจ้าลิงเจ้าขนมโรยลิงนะคะตอนนี้เนี่ยพี่นวพรก็ทำการ
เศรษฐกิจฐานราก ดีขึ้นแน่นอน ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะมีเงินมีทองใช้มีความสุขเพิ่มขึ้นแน่นอนจากการท่องเที่ยวเชิงอาหาร
ปั้นแล้วก็ต่อ รออะไรนะคะพี่
แล้วเราจะทำต่อๆไปไหมคะ
เป็นนโยบายไปแล้วเป็นนโยบายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกให้ความสำคัญไปแล้ว
นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ก็คือ รอแป้งสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเราทำการปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำ
เพราะว่างานอื่นไม่ว่าจะเป็นอาชีพทำสวน อาชีพทำกิจกรรมอะไรต่างๆพวกนี้มันมีฤดูกาลมันต้องหยุดเป็นช่วงๆแต่การท่องเที่ยวไม่มีฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่
ข้าวเหนียวเอาแป้งข้าวเหนียวปั้น นะคะแป้งข้าวเหนียวปั้นเนี่ยไปทำการ ต้ม ค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากลองทำเองนะคะ
ง่ายที่สุด ดีที่สุดที่จะทำให้พี่น้องมีรายได้เพราะนั้นจึงเป็นนโยบายที่
แล้วก็ลองไปปั้นดูว่าจะปั้นแล้วได้ขนาดแบบพี่นวพรหรือเปล่าหรืออยากจะปั้นเป็นแบบอลังการงานสร้างนะคะ
ภาคราชการ แน่นอน ทำต่อไปไม่ยกเลิกแน่นอน
เป็นอภิมหา